กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮานะคะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ อันนี้ก็มีมะละกอสุกมะละกอสุก ซุปมะเขือพอนะคะน้ำ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮานะคะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ ซุปมะเขือ หวานมากเลยค่ะเอามาจากสวนนะคะ สุกคาต้นเลย
นี่มีมะละกอด้วยมะละกอสุกเอามาจากสวนนะคะนี่ก็มีแตงค่ะ พี่น้องเอ้ยวันนี้ซื้อมะเขือ5 ลูกแล้วก็ต้นหอมผักชี
ลงจากไร่สดแต่หิวนะคะ อันนี้ก็มีมะละกอสุกมะละกอสุก วันนี้ก็ยังได้อุ่นกินอยู่ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือ
นี่มีมะละกอด้วยมะละกอสุกเอามาจากสวนนะคะนี่ก็มีแตงค่ะ พี่น้องเอ้ยวันนี้ซื้อมะเขือ5 ลูกแล้วก็ต้นหอมผักชี
มะเขือ ปลาแห้งทอดค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะนะขอบคุณ
40 บาทแพงมากเลยค่ะกับข้าวแพงมากเลย อันนี้ต้มไข่มะตูมยางมะตูมนะคะต้มกับต้มไข่ นี่ปลาแห้งค่ะปลาแห้งกระตำใส่บะเบิดก็กินกับได้ มาค่ะมากินข้าวเหนียวกำด้วยนี่ ข้าวเหนียวกำ
มะเขือ ปลาแห้งทอดค่ะ ปลาแห้ง ทอด ก็จะทำเป็นไข่ลวกนะคะ ปลาแห้งกระตำใส่กับซุปมะเขือค่ะ หอม ข้าวน้ำกันเด้อค่ะ แตงลูกนึงมะเขือหาลูก ปลาแห้ง ต้มไก่ก็สุกค่ะ ไข่ พอดีไข่เป็น หวานมากเลยค่ะเอามาจากสวนค่ะ สุกคาต้นเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะนะขอบคุณ ปลาแห้ง ต้มไก่ก็สุกค่ะ ไข่ พอดีไข่เป็น ปลาแห้งกระตำใส่กับซุปมะเขือค่ะ ต้นหอมผักชี40 บาท กับข้าวแพงแล้วค่ะผักกระแพงค่ะของเขา
แห้งค่ะปลาแห้งกระตำใส่บะเบิดก็กินกับได้
มาค่ะมากินข้าวเหนียวกำด้วยนี่ ข้าวเหนียวกำทอดนะคะน้ำ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ยังได้อุ่นกินอยู่ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะ อันนี้ก็มีมะละกอสุกมะละกอสุกพอนะคะน้ำ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ อันนี้ผักชีนะคะกินกับ ต้นหอมผักชี40 บาท กับข้าวแพงแล้วค่ะผักกระแพงค่ะของเขา ยางมะตูมนะคะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ
แตงกวา พอนะคะน้ำ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ข้าวเหนียวกำหนึ่งกระติบหนึ่งค่ะกระติบในเลย มันนี่ก็ยังไม่อุ่นกินอีกเนาะนะคะเพื่อนๆพอนะคะน้ำ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยก็จะมากิน ข้าวกับ ซุปมะเขือ แตงกวา ปลาแห้งกระตำใส่กับซุปมะเขือค่ะ ปลาแห้ง ห่อน ต้นหอมผักชี40 บาท กับข้าวแพงเนาะค่ะผักกับแพงคักเนาะค่ะ พอนะคะน้ำ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮาเนาะค่ะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ ปลาแห้ง ต้มไก่บ่สุกค่ะ ไข่ พอดีไข่เป็น ปลาแห้ง ห่อน แซ่บค่ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือ ปลาแห้ง ห่อน ข้าวเหนียวกำหนึ่งกระติบหนึ่งค่ะกระติบในเลย มันนี่ก็ยังไม่อุ่นกินอีกเนาะนะคะเพื่อนๆยางมะตูมนะคะ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮาเนาะค่ะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮาเนาะค่ะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวกำหนึ่งกระติบหนึ่งค่ะกระติบในเลย มันนี่ก็ยังไม่อุ่นกินอีกเนาะนะคะเพื่อนๆ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮานะคะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวตะกำหนึ่งกระติบหนึ่งค่ะกระติบใหญ่เลย มื้อนี้ก็ยังได้อุ่นกินอีกเนาะนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยก็จะมากิน ข้าวกับ ซุปมะเขือ กินหยังกับบ่แซ่บเท่ากับข้าวบ้านๆเฮานะคะ หยังกับบ่ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ น้องจากไรสดแต่หิวนะคะ ซุปมะเขือ